ช่วงนี้มีประเด็นเหรียญนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับขอบตัดเหรียญเก๊นะครับเหรียญราคาหลักหลายๆพันนะครับราคาหลักแสนนะครับแล้วก็ราคาหลักไม่กี่ร้อยบาทนะครับมาดูกันว่านะครับสไตล์การตัดของเหรียญเก๊เนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดกาหลงนะครับเหรียญ หลวงนะปู่ดู่วัดสแกนะครับสามเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญงานฝีมือทั้งหมดนะครับส่วนมากเนี่ยนะครับถ้าจะทำปลอมเขาจะเลี่ยมขายแบบนี้นะครับเลี่ยมขายถ้าเราดูตำหนิอย่างเดียวพี่ๆครับพระแบบนี้นะครับตำหนิจะตรงทั้งหมดนะครับเนื่องจากเป็นการถอดพิมพ์นะครับทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่าจะต้องนะแลกมาด้วยขอบตัดที่ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาขายแบบนี้เขาจะทำการเลี่ยมกรอบปิดนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูทั้งผิวหน้าเหรียญแล้วก็ผิวนะครับหลังเหรียญรวมถึงตัวตัดด้วยนะครับว่าแบบไหนนะครับเจอแล้วให้วางได้เลยเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับลักษณะผิวพรรณวรรณะนะครับก็ถือว่ายังไม่เก่ามากนะครับผิวพรรณก็ไม่ได้หนีกันนะครับแต่พอมาดูตัวตัดครับปรากฏว่าตัวตัดแบบนี้นะครับเป็นตัวตัดที่ทำขึ้นมาที่หลัง ลักษณะตัวตัดจะแอลนะครับก็คือ ตัดแล้วโค้งเข้านะครับคล้ายๆท้องปลิงนะครับถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนะตำหนิคมชัดมากนะครับลักษณะหัวไหล่ครับจีวรสังคตินะครับเม็ดตาในคมกริบเลยนะครับถ้าใครดูตำหนิยังไงก็โดนครับเหรียญนี้แต่พอมาพลิกตัวตัดดูครับจะปรากฏว่าเห็นไหมฮะตัวตัดจะเหมือนกับเหรียญเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเป็นตัวตัดที่แอลเป็นท้องปลิงครับ นี่ครับพยายามทำฟันตัดให้ตรงนะครับ อ่านะครับทำฟันตัดให้ตรงกับเหรียญแท้นะครับแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญไม่แท้นะครับพี่ๆขยับมาครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดกาหลงครับนะด้านหน้าด้านหลังก็อาจจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่โค้ดก็ทำคมชัดได้ดีครับลักษณะการแกะบล็อกเพิ่มนะครับเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นการแกะบล็อกสดนะครับอ่านะครับแต่พอมาดูตัวตัดครับเช่นเดิมเลยนะครับในตระกูลนี้เนี่ยตัวตัดจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในการขายพระลักษณะนี้เขาจะทำการปิดขอบเอาไว้ เล็กตัวตัดไม่ตรงยุคนะครับพี่ๆท่านใดอยากศึกษาทางด้านเหรียญนะครับพยายามหาตัวเก๊ดีๆนะครับเอามาเทียบตัวตัดดูครับว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับก็เป็นเหรียญเก๊ทั้งสามเหรียญเลยครับนะทำค่อนข้างดีครับสำหรับตำหนิหน้าหลังนะครับแต่ตัวตัดเนี่ยนะครับเป็นตัวตัดที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับตบตาคนเช่านะครับ
ใครอยากฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อนะครับฝากติดตามชมทุกวันพุธวันศุกร์วันเสาร์เวลาสามทุ่มโดยประมาณในช่อง YouTube ปอนปานปุยแล้วพบกันในไลฟ์สดครับ